สวัสดีครับ ผมเอก ford PROMOTION นะครับ กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับ กับการส่งรถนอกสถานที่นะครับ ตรงนี้เราอยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เรามาส่งรถมอบให้ลูกค้าที่ภูเก็ตนะครับ ด้านหน้าเราเป็นตัว Ford Everest Titanium Sport นะครับ เราตกแต่งในชุดแต่งของ Victor นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เราเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นหน้าม้ามัสแตงนะครับ ตรงนี้เป็นม้าโครเมียมนะครับ แล้วก็พร้อมไฟ LED 3 จุดนะครับ ไอ้คำว่า Everest นี่มาจากโรงงานอยู่แล้วในตัวสปอร์ต แล้วเรามาใส่ตัวชุดครอบไฟหน้า ด้านนี้นะครับเป็นดำเงา แล้วก็ด้านล่างนะครับชายด้านล่างเป็นตัวสเกิร์ต victor อยากแจ้งนิดนึงครับ ตรงนี้นะครับ ตรงกันชนหน้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเป็นกาไฟก็ได้เป็นดำด้านก็ได้ดำเงาก็ได้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันเส้นนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าว่าจะชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ ในตัวชุด victor นะครับแม็กขอบ 20 เดิมๆจากโรงงานนะครับ คิ้วล้อ 3 นิ้วแบบด้านนะครับ จากของชุด victor เขา กันรอยมือจับครอบมือจับ แล้วก็ตัวนี้ wrap หลังคาครึ่งคันนะครับ สีดำด้าน แล้วก็ ตัดด้วย คิ้วกันสาดฟิล์มเซรามิก นะครับรอบคัน ตอนนี้เราประมาณช่วงประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ชุดครอบไฟท้ายเป็นดำเงานะครับ ตรงนี้ นี่ครับ คาดหลังเป็นแบบไฟ LED นี่ครับ ต่อเฉพาะไฟเบรกนะครับ กันรอยฝาท้าย ตรงชายด้านหลังนี่เราตัดเป็นดำเงา ลองดูรอบๆคันครับ เสาฉลาม อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้เรามีส่งมอบรถที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่ครับ รอบคัน คันนี้จบราคาที่ปกติแล้วรถรุ่นนี้นะครับ เป็นราคา 1469 นะครับ คันนี้เราจบราคาที่ 1399 นะครับ ลูกค้าถามมาว่า1399 แถมอะไรบ้าง ผมตอบตรงนี้เลยนะครับ ชุดแต่ง victor กระจังหน้านะครับ ชุดแต่ง victor รอบคัน กระจังหน้า wrap หลังคา ฟิล์มเซรามิก พรมภายในเข้ารูป พรมภายในเข้ารูปนะครับ ชุดครอบรวม นะครับ แล้วก็ ชุดครอบรวมรวมไฟท้ายด้วย แล้วก็รวมกันรอยมือจับด้วย แล้วก็คาดหลังแบบมีไฟ กล้องหน้ารถ สครับเพจกันรอย เสาฉลาม ถาดท้าย ผ้าคลุมรถ ประกันพรบ จดทะเบียน นี่ครับ 1399 จะได้ตามนี้เลยนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมด ก็ประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ เรามีบริการ ส่งรถฟรีทุกจังหวัดนะครับ เหมือนอย่างเช่นวันนี้นะครับ เรามาส่งที่นี่ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โทรเข้ามาเบอร์ 085 นะครับ 907 9990 นะครับ หรือ ID Line AKE ขีดล่าง 20 นะครับ 20 นะครับ โอเคนะครับ แฟนเพจก็เอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรสอบถามโทรสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ผม ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ